ทุกคนเห็นอะไรไหมครับไอเนี่ยคือโปร วันนี้เนี่ยผมพี่โตจะมาจัดการไอโปรตัวนี้กัน
โอ้
เอาตัวอะไรไปสู้เลยวะไซตามะ ไปมาแล้ว
นั่นดิ
อุ้ยโอ้โห
อุ้ย อุ้ยสวยโอ้แต่มันไม่ตายพี่แฮกมันไม่ตาย
เกือบตาย
เฮ้ยพี่เชื่อผมเชื่อผม เรากด ulti ไซตามะพร้อมกันสองคนเชื่อป่ะว่ามันตายมันหนีไม่ทันแน่นอนพี่เชื่อป่ะ
ได้ปั๊มมันติปั๊มมันติข้างหน้า
เราปั๊ม ulti เราปั๊ม ulti
พี่
ผมกับพี่สวยสวยเดี๋ยวผมกับพี่แบ็คจะช่วยกันกำจัดไอ้แฮกเกอร์โลกเอ๋อสุดยอดมหาภัยภัยพิบัติของโลก
ใช่ อุ้ย ตอนนี้มัน 80 streak แล้ว
14
<laughs> โคตรไวเออโคตรไว
80 เหรอ 80 คิวไรไรราวบ้าบอ
เฮ้ยหรือมันตายแล้ววะเฮ้ยยังไม่ตาย
อ่ะ จังหวะแบบจังหวะหมอลำอ่ะเรากด ulti พร้อมกันสองคนไอ้ค่าสองอ่ะเพราะมันทีเดียวตายไงแล้วแบบเอาให้แบบมันหนีไม่ได้อ่ะแล้วเอาให้มันตายเลยเว้ยทีเดียวอ่ะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ได้ได้ได้
เนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้ โอเคโอเค
อุ้ย มันเจ็บมันเจ็บพี่มันเจ็บอีกแล้วมันเจ็บอีกแล้ว
เอาพี่ตายวะอุ้ยมันลงมาโอ้มันแบบมันโปปลาถังขยะเว้ยดูดิมันปลารัวๆเลยอะเข้ามากลางแบบ เห็นปะ
มาอุ้ยดูดิมันปายับเลยอะ
ใช่ดูมันปลาถังขยะยับเลยทุกคน
ใช่คือตอนเนี้ยมัน
ดูโป โอ้โห มันลอย
ดูมันปาคือมันแบบมัน warp เอาถังขยะมาปาใส่เว้ยรัวๆเลยอะ
เฮ้ยตอนนี้ผมก็ได้อันตีแล้วว่ะ
ผมก็ได้เหมือนกัน อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยโดนอีกแล้วเนี่ยพี่เชื่อป่ะถ้าเกิดเราใช้ skill อย่างเงี้ยพร้อมกันประมาณสามคนพี่เชื่อป่ะว่ามันไหวอ่ะ
skill สองใช่ปะ
ใช่ skill สองมันหนีไม่ทันอย่างเงี้ยหนีไม่ทัน รอผมพี่แบบอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดพี่อย่าพี่แบบพยายามยื้อยื้อก่อนยื้อก่อน
เฮ้ย วันนี้ไงมันอยู่ตรงนี้เนี่ย92 streak เฮ้ยมันโดนเคาน์เตอร์เรียบร้อย
เอาดีเอาดี
เนี่ยมันโดนเคาน์เตอร์เห็นปะเนี่ยหน้าคลิปพี่เลย
โอ้92 สตี
เรียบร้อยแต่เอาผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
วาย โอ้ thanks bro thanks bro
โอ้สุดยอดสุดยอด
ตีบอย bro
<laughs>
94 สตี
เออมันกลับมาแล้วมันกลับมาเอาเงินปลาถังขยะใส่เลย
อุ้ย เดี๋ยวหัวร้อนหัวร้อนทุกคนดูไว้
มันแค้นมันแค้น
นี่ทุกคนดูไว้นี่ ไอ้พวกขี้แพ้อะไม่มีทางสู้จะต้องใช้แฮกอะคิดดูอะขี้แพ้จัดอะ
จริงจริง
คือผมเข้าใจแหละเขาแบบเขาไม่มีปัญญาจะเล่นเองอะนะก็เลยต้องแบบใช้ตัวช่วยอย่างนี้แหละอืม
แต่จะโอ้โหดูมันลอยดิอย่างน้อยถ้าอยู่บนพื้นก็ยังดีอ่ะ
คือเข้าใจป่ะแบบมันพี่แบบเนี่ยคือมันอะ มันจะไอ้นั่นเว้ยมันจะปาถังขยะเพื่อเก็บ ulti เว้ยพอมี ulti ปุ๊บมันก็จะยัด ulti ใส่เราอย่างเงี้ยใส่ทุกคนในเซิร์ฟเพื่อเก็บ streak อะ
เฮ้ยมันลงมามันลงมาเมื่อกี้
เฮ้ย
เฮ้ยมันลงมามันลงมา
เฮ้ยมันโดนผมมันโดนผม
โอ้โหมันขึ้นไปอีกแล้วอ่ะมันขึ้นไปอีกแล้วอ่ะโอ้
ไม่ไหวว่ะ พี่ พี่เพิ่งพี่กด ulti แล้วใช่ปะ
วันนี้ไงนี่ไง เฮ้ยกดแล้วกดแล้วเอาโอ้โหขึ้นไปอีกแล้วอ่ะวันนี้ไงมันอยู่นี่มันอยู่นี่กี่สองที่กี่สองเอาไปไหนละ
ไม่พี่ผมเรารอ ulti เราเคาน์เตอร์ไหมเราเคาน์เตอร์ไหม เฮ้ยผมเจอ
ได้ได้
อุ้ย
มันอยู่ไหนไม่รู้เว้ยเอาพี่กดแล้วว่าไม่ทันว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยผมโดนผมโดน เรารอ ulti เราเคาน์เตอร์ไหมเราเคาน์เตอร์ไหม เฮ้ยผมเจอ
ได้ได้
อุ้ย เฮ้ย
มันอยู่ไหนไม่รู้เว้ยพี่กดแล้วว่าไม่ทันว่ะ
เฮ้ยผมโดน
ไหนไหน
นี่ เคาน์เตอร์
อันไหนวะไหนวะ
แฮกเกอร์ you so กาก you so noob you ใช้ hack แต่ you ฆ่าผมไม่ได้โคตรโหดไม่ได้โคตรโหด
อ๋อฝั่งนู้นเหรอฝั่งนู้นเหรอโอ้แม่งไปไกลเลยว่ะ
พี่ พี่
เฮ้ยมันออกเกมไปแล้วปะ
ใช่มันออกเกมพี่มันเจอผมช็อตนั้นไปมันผมเดานะมันหัวร้อนเว้ยคือมันมาปาถังขยะใส่ผมรัวๆเว้ยแล้วผมกดเคาน์เตอร์แล้วโดนมันเต็มๆเลยเว้ย
เอาเรียบร้อย โอเคนะครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม KPT ครับกลับมาแล้วนะครับเฮ้ยนี่ไงเพื่อนเราเนี่ยเพื่อนเราที่ช่วยฆ่าโปรเนี่ยเล็ก
นี่อเล็กซ์